ปานคือผู้ใช้จริงที่เริ่มใช้จริงมาตั้งแต่แรกนะคะ และใช้มาจนวันนี้ 5 ปีแล้วกับไตรลาจีน่าเขาให้ความชุ่มชื้นที่แบบว่าลึกลงไปในชั้นผิวมันฉ่ำมันวาว
เข้าปีที่ 3 แล้วผิวสวย อันนี้คือสวยแล้ว ฝ้ากระจะดีขึ้นหน้าใส มาก ๆ เลยค่ะคุณ 14 วันรู้เรื่อง
จริงค่ะ ใช้มากว่า 5 ปีแล้วค่ะ ช่วยแก้ไขริ้วรอยได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนผลเป็นอย่างนี้ค่ะ ผลลัพธ์ที่เห็นเห็นชัดเลยว่าผิวหน้าดีขึ้น
ปีนี้เข้าปีที่ 2 แล้วค่ะ ก็คือริ้วรอยพี่แอมก็คือลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ปีนี้ก็เข้าปีที่ 7 แล้วค่ะ พอใช้แล้วเรารู้สึกได้เลยว่าแบบเฮ้ยแบบ fresh มากหน้าสดใสมาก
ลดริ้วรอยได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เราดูเด็ก ปีนี้นะคะเข้าปีที่ 7 แล้วค่ะ
เฉพาะลูกค้าที่สั่งทางออนไลน์ลดไปเลย 60% Line @trylagina หรือโทรสอบถามได้ที่ 1577 ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ กี่ปี กี่ชาติ ฉันก็จะใช้ไตรลาจีน่า
ของเขาดีจริง ๆ